สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวภาพรวมของชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีความสุข มีความเจริญนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีเมษหรือว่าชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดวงเกี่ยวกับชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคมนี้ ก็จะเป็นดวงคร่าวๆเป็นภาพรวมนะคะ เป็นดวงแบบราศีนะคะ ส่วนลัคนานี้ก็คือท่านจะต้องทราบเวลาเกิดวันที่เกิด จังหวัดเกิดเดือนเกิดนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวท่านทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็ผูกดวงผูกลัคนาออกมาเป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะต้องมีรายละเอียดมากมายนะคะ ส่วนแบบราศีนี้จะเป็นการทำนายดวงแบบคร่าวๆนะคะ เป็นการเอาวันที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ก็มาผูกดวงทำนายดวงคร่าวๆ ความแม่นยำนะคะ อาจจะมีความแม่นยำน้อยกว่าแบบลัคนาราศีนะคะ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นดวงที่แบบเป็นภาพรวมนะคะ ก็สามารถนำไปเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ชาวราศีเมษหรือว่าชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สัญลักษณ์ประจำตัวของท่านคือแกะ ดาวประจำตัวคือดาวอังคาร เลขศาสตร์คือเลข 3 เป็นชาวธาตุไฟนะคะ สำหรับดวงดาวที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในเดือนมกราคมนี้ก็มีอยู่หลายๆดวงนะคะ อย่างเช่นดาวศุกร์ที่จะมีการโคจรย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะ อยู่ในภพกัมมะของชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็มีดาวอาทิตย์ มีดาวเกต มีดาวศุกร์ที่มีการโคจรย้ายครั้งที่2นะคะ ก็ถือได้ว่า ในเรื่องของการงานนี้คือจะโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีเมษนะคะ มาดู สำหรับในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษ มีดาวอาทิตย์ร่วมกลุ่มกันกับดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ และดาวเสาร์นะคะ ก็จะหมายถึงการทำงานของชาวราศีเมษอาจจะต้องใช้ไหวพริบในการที่จะเรียนรู้ศึกษางานนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีโอกาสไปสมัครงานที่บริษัทแห่งใหม่ มีการได้เรียนรู้การทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็โอกาสที่ชาวราศีเมษบางคนบางท่านอาจจะ อาสาไปช่วยเหลือในเรื่องของงานของท่านอื่นได้นะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานได้ก็คือจะมีดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นะคะ ในด้านของการทำงานนี้คือจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ผู้ใหญ่นะคะ ให้ความช่วยเหลือค่อนข้างมาก อุปสรรคในการทำงานก็ขึ้นอยู่กับความยากลำบากของงานนั้นๆ แต่ละบริษัทหรือว่าแต่ละ หน้าที่งานที่ชาวราศีเมษได้ถูกให้รับผิดชอบนั้น ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นเกิดจากความคิดวิตกกังวลของตัวท่านเอง หรือว่าอาจจะพบเจองานใหม่ที่มีความยากลำบากมากกว่าเดิม ปัญหาที่ได้รับจะ คลี่คลายได้แล้วก็ถูกความช่วยเหลือ และได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่ากลุ่มงานหรือว่าในสายงาน หัวหน้างานก็จะช่วยเหลือเช่นกันนะคะ ผลงานท่านจะโดดเด่นเป็นพิเศษ สำหรับท่านใดที่ทำงานอยู่ในตำแหน่งที่ในระดับ ปานกลางนะคะ ก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้รับมอบหมายให้ช่วยเหลืองานในระดับสูงขึ้นไปนะคะ การเงินนะคะ มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินสัมพันธ์กับการงานนะคะ โดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับท่านใดที่ทำงาน มีการลงแรงลงทุนนะคะ ลงแรง ที่ท่าน มีโอกาสได้ขยับขยายงานใหม่ บางคนบางท่านมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามานะคะ ก็หมายถึงว่าท่านก็จะใช้แรงของท่านนะคะ หรือว่าความใส่ใจของท่านเต็มที่ในการทำงาน ผลประกอบการหรือรายรับที่ท่านจะได้รับนี้ก็มาจากการทุ่มทุนลงแรงของท่านเอง บอกได้คำเดียวเลยว่า ท่านจะมีความอู้ฟู่นะคะ ในเรื่องของการเงิน เกิดมาจากความจริงจังจริงใจการจัดหนัก การลงแรงการลงทุนของท่านเองนั้น ผลประกอบการก็จะได้มาซึ่งผลกำไรทุกสิ่งนะคะ ในด้านของความรัก ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักของชาวราศีเมษสถิตอยู่ที่ภพกัมมะ โอกาสที่ท่านจะ สำหรับคนโสดนะคะ โอกาสที่จะมีเข้ามาก็คืออาจจะได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจณสถานที่ทำงาน หรือว่าความเอาใจใส่ของตัวท่านเองจะมอบไปให้งานที่ทำนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้เอาใจใส่กันนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะไป ดูแลช่วยเหลือญาติพี่น้องฝ่ายคู่ครองคนรักนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวท่านเองนี่คือ หันมาดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับญาติของฝ่ายคนรักได้นะคะ โชคลาภของชาวราศีเมษถึงแม้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาโอกาสเพียงน้อยนิดที่เข้ามานะคะทำให้ชาวราศีเมษหลายคนหลายท่านมีความปีติยินดีมากน้อยแตกต่างกันก็เพราะว่าบุญเก่าที่ท่านเคยทำนั้นมีโอกาสส่งผลหนุนนำดวงชะตาของท่านนะคะ ตามกำลังบุญ ถึงแม้ว่าตัวท่านเองจะได้รับโอกาสเพียงน้อยนิด แต่ก็ควรใส่ใจในเรื่องของการทำบุญไว้หนุนดวงชะตาของท่านด้วย ช่วงโอกาสดีๆ โชคลาภก้อนใหญ่ยังมาไม่ถึงความสำเร็จที่เคยได้รับหลายครั้งหลายหนก็ยังเป็นเหตุปัจจัยเป็นแรงผลักดันให้ท่านยังคงปฏิบัติทำความดีอยู่เป็นนิจ อย่าละทิ้งการทำบุญ โชคที่ได้ก็มาจากการเสี่ยงโชคเล็กน้อย การซื้อฉลากรางวัลบริเวณวิหารเจดีย์หรือโชคลาภที่ได้มาอาจจะได้มาแบบฟลุกๆหรือไม่ได้ตั้งใจซื้อ กรรมเก่า ความโชคร้าย หรือว่า กรรมเก่าที่ท่านมีอยู่นั้นนะคะ ไม่ได้มีความรุนแรงมากนัก เกิดมาจากการถูกหลอกถูกโกง หรือการเต็มใจให้เขา ส่วนมากก็เพราะว่าความมีจิตใจดี หรือว่าความขี้สงสารต่อผู้ด้อยโอกาส พัดถิ่นพัดฐานมาขอความช่วยเหลือจากท่าน ท่านก็ช่วยเหลือไปตามสภาพ แต่ก็อย่าหลงเชื่อกับความเดือดร้อนแบบไม่จบไม่สิ้น อาจจะทำให้ตัวท่านเองเปลืองเงิน เปลืองใจ หรือว่าเจ็บใจภายหลังได้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็คงจะต้องดูแลในส่วนของ ห่างไกลจากไวรัสโควิดตามสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพจิตใจของท่านด้วย ออกกำลังกายเพียงเล็กน้อยเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง ความเครียด ความใจร้อน ความวิตกกังวลก็อาจจะมีแทรกเข้ามา ในด้านของทำให้เกิดความหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์ร้อน ในเรื่องของการทำบุญหนุนดวงชะตา ควรบูชาสักการะพระพุทธรูปปางสายญาติเพื่อข่มหรือว่า ในด้านของการถือดีของอสุรินทราหู เพื่อชนะอุปสรรคภัยอันตราย ก็คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายของชาวราศีเมษนะคะ เป็นดวงคร่าวๆ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ